จ้าติดหยบเหยียบเลยอือ
เอาเร็ว
โอ้ โอ้ เร็ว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  โอ้ยกองเชียร์กองเชียร์หูติด ตัวเติบตัวนั้น
ย้อนกระสุนรัง
โอ้ย ปลาบอกปลาบอก อืมไล่ตัวไล่ตัว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ๋ออ๋อ พานเลย อืม ลากไปเรื่อยลากไปเรื่อย อืมแตกที่เก่ง อืม
อืออือลุด
อืมตัวงามๆโอ้ไล่ตัวไล่ตัวไล่ตัวโอ้พานเลยโอ้ย
อืมที่เออเออ
จับจับดิจับดิจับดิ โอ้หลุดเม็ด โอ้ จ้าตัวตัว อืม
ยังนะ
อืมหลุดไล่ตัวอืม ไอ้จ้าตัวเติบตัวนี้อืม โอ้ยจับเราเร็วจับดิเร็ว โอ้ยจ้า โอ้ โอ้ยปลาโบกงามงามตัวตัวอืม อืม อือหือ เออเป็นหยาด อู้ โอ้ยตัวเดียว จ๋อ พลาดเลย อัน ตัวได้เก่งปะนี่
คือเหม็น
อือหือ
ออกออกขอบัตรไอ้นี่ขอบัตร
สุดยอด จังหมายเอ้ยตัวตัว
เราที่น้องก็รัก ไอ้